สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงลูกปืนนะฮะว่ายี่ห้อไหนที่มันจะใช้ดีที่สุดนะฮะสำหรับ ลูกปืนที่จะมาใช้ในรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเรานะฮะ สำหรับยี่ห้อเริ่มจากยี่ห้อที่ นะฮะ ปานกลางก่อนนะฮะ ยี่ห้อปานกลางนะฮะก็จะคือตัวนี้ นะฮะ ก็โกโต้หรือโคโต้นะฮะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืนในลูกปืนธรรมดานะฮะที่ผมเอามาเปลี่ยน ในล้อรถนะฮะในล้อรถของ รถมอเตอร์ไซค์นะฮะของลูกค้า ทั่วๆไปที่เขาไม่เน้นว่าจะต้องเป็นลูกปืนแท้นะฮะ ซึ่งตัวนี้ ความแข็งนะฮะความแข็ง อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับลูกปืนยี่ห้อนี้ ก็ผมจะซื้อบางทีผมจะซื้อแบบทีเดียวยกกล่องนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาแกะให้ดู สภาพลูกปืนนะฮะภายในลูกปืน งานค่อนข้างจะดีนะฮะตัวนี้ เนื้อเนียนนะฮะ ค่อนข้างดี อันนี้เป็นเบอร์หกสองศูนย์หนึ่ง อันนี้ถ้าเวลาใส่อัจจระบีเอาเราเปิดฝาตัวเนี้ยเปิดฝาซีลตัวเนี้ยแล้วก็อัจจระบีเข้าไปเนี่ยถ้าใช้ในล้อรถธรรมดาเนี่ย ค่อนข้างจะดีนะฮะ ทนนะฮะ แล้วก็ อีกยี่ห้อหนึ่งผมเลิกใช้ไปนานแล้วไอ้ตาหัวเสือมัน ยี่ห้ออะไรผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ตัวนั้นก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่อันนี้ไม่ได้มาขายของให้กับ บริษัทของเขาผมไม่ได้มาขายของให้เขานะฮะ <coughs> แล้วก็ยี่ห้อต่อมาก็คือ เอส เค เอฟ ตัวนี้ ราคาค่อนข้างแพงนะฮะตัวนี้ ตัวนี้ถ้าไปซื้อราคาช่างก็ เกือบเกือบร้อยครับต่อหนึ่งลูก ถ้าเปลี่ยนหน้าร้านก็ลูกหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะฮะ ลูกหนึ่งร้อยกว่าบาท อันนี้จะผลิตในจาการ์ตานะฮะ อินโดนีเซีย อ่าเห็นไหม ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะทนนะฮะ อันนี้ก็เทียบเท่ากับเกรดแท้นะฮะเท่ากันกับของแท้ แล้วก็ยี่ห้อต่อมา ก็จะเป็นของนาชิ นะนาชิตัวนี้จะเป็นของ Made in Japan ราคาสูงเหมือนกันนะครับ ราคาลูกหนึ่งเกือบร้อยครับเหมือนกันราคาเปลี่ยนหน้าร้านก็ แล้วแต่ความยากง่ายครับมีตั้งแต่ร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยนะ พร้อมเปลี่ยนอ่าเดี๋ยวมาแกะ นาชิให้ดูกันเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้รถของลูกค้านะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู สภาพหน้าตาของลูกปืนนาชินะฮะ นาชิยี่ห้อนี้เป็นของญี่ปุ่น นะฮะ ถ้าเป็นรถลูกค้าที่เน้นว่าเป็นลูกปืนแท้ก็จะใช้ตัวนี้ครับเป็นของนาชิ ซึ่งเนื้อเหล็กจะมีความแข็งแล้วก็เวลาการใช้งานเนี่ยมันจะมีความคงทนมากกว่าลูกปืนธรรมดาทั่วๆไปนะที่ลูกหนึ่งก็ สี่สิบห้าสิบบาทนะฮะ แต่อันนี้ลูกหนึ่งเป็นร้อยครับเกือบร้อยครับลูกนี้ นะ ซึ่งดูจากสายตาเนี่ยจะเห็นเลยว่า เนื้อเหล็กเนี่ย แล้วก็ตัวเม็ดลูกปืนตัวประคองลูกปืนเนี่ย แตกต่างจากลูกปืนธรรมดาแบบนี้นะฮะแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะดีนะแต่อันนี้ค่อนข้างดีจะแข็งกว่า อันนี้จะเป็นของนาชิ นาชิเนี่ยส่วนมาก ตามร้านที่อัดข้อเหวี่ยงอะไรพวกนี้ก็จะใช้ยี่ห้อนี้ฮะนาชิ นะแต่ว่านาชิในปัจจุบันเนี่ยต้องดูให้ดีนะฮะต้องคนดูของเป็น แล้วก็ ต้องคน ดูเนื้อลูกปืนเป็นด้วยถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวนี้มันมีนาชิจีนนะ ตีตา made in อ่า made in Japan แต่ว่า เป็นลูกปืนจีนนะฮะซึ่งพี่จีนเนี่ยเขาเก่งมากนะฮะในการลอกเลียนแบบแล้วก็ ทำของเหมือนนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะแกะให้ดู เป็นของ เอส เค เอฟ นะฮะ ค่อนข้างจะที่จะแกะยากนิดนึง แพ็กเกจดีนะฮะแพ็กเกจสวย ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว นะฮะ ลักษณะหน้าตาของลูกปืน นะ อ่ะไม่มีอะไรมากฮะสามยี่ห้อนี้นะฮะ ถ้าใครที่กำลังหายี่ห้อลูกปืนดีๆอยู่นะฮะในการใช้งานนะฮะให้คงทนนะฮะ เริ่มจากซ้ายมือตัวนี้ก็ไม่ใช่เกรดต่ำนะฮะเป็นเกรดดีนะฮะอาจจะเทียบเท่าของแท้เลยก็ว่าได้นะฮะ ตัวนี้ยี่ห้อนี้นะฮะ ก็คือโกโต้หรือโคโต้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวกลาง เอส เค เอฟ นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้แน่นอนอยู่แล้วช่างทุกคนรู้จักนะฮะ ก็คือนาชินะฮะซึ่งลูกปืนข้อเหวี่ยงลูกปืนในแข้งลูกปืนราวเกียร์อะไรพวกนี้ก็จะเป็นของนาชิส่วนมากนะฮะที่เขาใช้กันจะเป็นนาชิทั้งหมดนะฮะยังไงฝากคลิปสั้นๆไว้คลิปนึงครับเอา ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะขอบคุณครับ